สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เริ่มต้นกันที่อาหารเช้าค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้ากรุงเทพนะคะ เพื่อจะไปส่งน้าค่ะ เดินทางกันยาวๆเลยค่ะ 4 ชั่วโมงเต็มๆเลย วันนี้ก็เจอฝนเล็กน้อยจ้า และแล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่เราพักนะคะ เป็นสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตค่ะ หรือสุวรรณภูมิวิวนั่นเอง วันนี้นะคะ ห้องพักที่นี่นะคะ สะอาดกว้างขวางแล้วก็มีที่พักผ่อนมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ นี่ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ มีที่นั่งพักด้วย เสร็จแล้วเราหิวค่ะ เราก็ไปทานอาหารกันที่ด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ชื่อว่าสเต็กกันเองค่ะ ที่นี่นอกจากมีอาหารเป็นสเต็กแล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้เราสั่งเมนูอะไรมาบ้าง หิวไม่หนักค่ะ แต่จัดกันมาเต็มเลยทีเดียว 2 คนนะหลานนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะทานหมดไหมนะคะ นี่ค่ะ อาหารของอีฉันนะคะ มื้อเที่ยงค่ะ ข้าวผัดพริกแกง เป็นพริกแกงกุ้งนะคะ หรือทะเล แล้วก็มีต้มยำซดน้ำร้อนๆจ้า โอ้โห ปลาหมึกจัดมาหนักๆค่ะ และนี่ก็คือเมนูเครื่องเคียงอีกหนึ่งอย่างก็คือปูอัดนั่นเอง โอ้โห ไม่ซีดได้ยังไงคะ เจอวาซาบิเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นลาบไก่ค่ะ เขาบอกเลยว่าอาหารที่นี่รสชาติอร่อยทุกเมนูจ้า พอตกเย็นสองนางหลานเราก็ไปนั่งชมบรรยากาศที่ด้านบนค่ะ เป็นวิวสนามบินนั่นเองค่ะ เราก็สั่งอาหารมาทานแบบกรุบกริบนะคะ มีปีกไก่ทอดแล้วก็ปลาค่ะ ปลาซีอิ๊วนะคะ และนี่ก็เป็นมื้อเช้าของอีกวันค่ะ ฉันลงไปทานอาหารคนเดียวนะคะ เพราะว่าน้าฉันยังไม่ตื่นค่ะ มื้อเช้าแบบจุกๆนะคะ กับข้าวผัดเอยสลัดเอยนะคะ และนี่ก็เป็นมื้อกลางวันของอีฉันค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรโบราณนะคะ ได้เรียกว่าแบบจุกกันไปเลยทีเดียวเชียวนะคะ ชิมไปแล้วนะคะ บอกเลยค่ะ ว่าเนื้อไก่ละลายในปากจ้า เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอีฉันปรุงยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ขาดไม่ได้คือความเผ็ดร้อนจ้า จากนั้นก็เติมความเปรี้ยวลงไป เสร็จแล้วก็ความเค็มนิดหน่อย เติมผัก เติมผัก ถั่วงอกมะระ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาจ้าทุกคน เฮ้ย ปรุงเสร็จแล้ว เป็นยังไงคะ ดูหน้าตาสีน่าทานไหมเอ่ย นี่ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ เอาแบบจุกๆจ้า เวลาประมาณ4 ทุ่มดิฉันก็ไปส่งน้าฉันขึ้นเครื่องบินค่ะที่สุวรรณภูมิจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย